แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวความคืบหน้าเรื่องที่ชาวบ้านต้องเหม็นขี้ไก่มานาน แปด ปีค่ะ ซึ่งเจ้าของฟาร์มขอเวลาแก้ไขอีกหนึ่งปีจะเลิกกิจการแล้วค่ะ ความคืบหน้ากรณีชาวบ้านบ้านนันทาราม สองหมู่บ้านเหม็นขี้ไก่นานกว่า แปด ปี โดยได้รวมกันลงชื่อ สามร้อย กว่าคน และทำหนังสือร้องเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ขอให้ลงมาแก้ไขปัญหาเหม็นขี้ไก่ และตัวแทนชาวบ้านกว่า สามสิบ คน ได้เดินทางไปหน้าฟาร์มไก่ เพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนนั้น ต่อมาได้มีนายณรงค์ศักดิ์ พรวนหาร นายกอบต.แม่ยม นายสุขแก้วกันทวงศ์ ปลัดอำเภอเมืองแพร่ พร้อมด้วยนายจิรพงษ์คมเขียว เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เดินทางมาหาชาวบ้านเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและหาทางออกในเรื่องนี้ค่ะ ต่อมาได้ประสานนายสมเกียรติวงศ์ชัยรัตน์อายุ ห้าสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้าทับสิบสาม หมู่ที่ สี่ บ้านทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มออกมาพบชาวบ้านและบอกว่าที่เกิดกลิ่นเหม็นในช่วงนี้ เพราะว่าบอลลูนที่ดักเก็บขี้ไก่ของฟาร์มได้ชำรุดเสียหาย ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการแก้ไขและจัดหามาใหม่ ช่วงนี้ขอเวลาปรับปรุงบ่อเก็บขี้ไก่อย่างเร็วที่สุดก่อนโดยจะเพิ่มผ้าสแลนมาปิดกันข้างๆฟาร์มกันกลิ่นให้ก่อน เพราะจะขอทำกิจการอีกประมาณหนึ่งปีก็จะเลิกกิจการทำฟาร์มไก่แล้วค่ะ โดยเบื้องต้นทางเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งรับปากว่าหากการซ่อมแซมแล้วเสร็จ ทางเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งจะเข้าไปประเมินอีกครั้ง หลังชาวบ้านทราบวิธีการแก้ไขปัญหาก็พอใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่ายังมีกลิ่นเหม็นรบกวนอีก ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันออกมาเรียกร้องอีกครั้งแน่นอนค่ะ จากนั้นชาวบ้านทั้งหมดก็เดินทางกลับบ้านค่ะ
นี่เขาไปจุดศูนย์กลาง ครับ เหม็นก็ครับ
เขาเขาเขาคือเดี๋ยวผมให้เขามาอยู่ข้างหน้าเนี่ย ขอให้เขา ปรับปรุงระบบอย่างข้างในการบำบัดกินอย่างนี้ครับ แต่ก็อยากจะให้เขาทำให้ดีเนาะคือบ่อยากให้เดือดร้อนชาวบ้าน เพราะว่า ผลประโยชน์ของคุณแต่ทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวบ้าน คือซึ่งบ่ใจในพื้นที่ของเขาเนาะ ก็ อยากให้ทางกองสาธารณสุขและก็ทางเทศบาลตงโฮง ดำเนินการโดยโดยด่วนด้วยนะครับ บ่อคือนี่บ่อรับจาก ระบายน้ำออกจากถังแก๊สมานะครับเนาะ ถัง ที่ออกจากบ่อบำบัดมาครับ
กะคะ
ครับของเทศบาลตงโฮงเขาก็รับรู้แล้วเนาะทำหนังสือแจ้งไปละ หลายครั้งละ
ที่มันเหม็นนั่นมันมีกี่บอนะจ๊ะ
มันมีอยู่สองบ่อครับที่เหม็นนะ
ที่เหม็นนักเลยนะจ๊ะ
อ่าครับครับ ถึงขั้นเอา ผักไอ้บัวลอยเนี่ย ไปลงใส่เนี่ยถึงกับ ตายเลยครับ เน่าหมดเลย
ทั้งสองบ่อเลยแหละ
เครื่องสองบ่อครับ ประมาณกว้างประมาณสิบเมตรเนาะยาวสามเมตรสองบ่อครับ
ออกมาวันนี้มันตึงแล้วเพราะว่า
อ่าเข้าใจครับ
ตึงแล้วตอน
ตึง ปล่อยแก๊สออกดีเหรอ
ครับ
กับปล่อยปล่อยตอนกลางวันนะปล่อยตอนกลาง
ปล่อย มีเครื่องจะได้ปล่อยหรือปล่อยจะได้ครับ
ปล่อยก็จุดเผาอะครับ
โอ้อันกินที่ผมเห็นที่
บ่ใจบ่ใจบ่ใจมันคือไอ้ปกติตะกอนน่ะมันบ่มีกินนะพอดีตอนเนี้ยไอ้ตรงมันมีหอยหัวที่บ่อแก๊สนะครับทำให้มันแก๊สเวลามันมันมันไอ้กินที่ไก่มัน
มันออกจากตรงนั้นนี่จะ
อ่าใช่ครับผมครับผมครับ
ตอนนี้ก็ออกนะครับ
อ่า
นะครับตอนตอนนี้ออกเพราะว่ามันตอนนี้โดมมันตึงละ ที่หัวน้อยๆนั่นมันออกตลอดละมันออกตลอดเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวจะได้เดี๋ยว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 จะได้ผมจะเร่งประสานทางพุ่นให้มาซ่อมให้ด่วนที่สุดเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนสิ้นเดือนนี่ครับผม
มาช่วยกันนะ
ช่วยงานกันนี่ครับครับผม
ขอบคุณเจ้า พี่น้องทั้งหลาย
เดี๋ยว ประมาณถ้าว่า วันที่สามที่สี่เมษายนถ้าว่ายังเหม็น
เพราะว่า มันไม่
ก็คือตอนนี้ ตอนนี้หน้าห้อนเนาะเหม็นน้อยก็เป็นนักเนาะเหม็นน้อยก็เป็นเหม็นนักหน้าห้อน
มันฮ้อนเนาะ
เปิดบ่อซ่อมเนาะซ่อมแล้วมันซ่อมแล้วมันช่างมันซ่อมมันบดีอะครับ เออ ผมมาหันอากาศเนี่ยครับ เออครับผม ครับแก้ไขตลอดนะครับ เนาะครับผมครับผม
แต่อันนี้อันนี้เขาจะเล็งให้ชาวบ้านได้ได้
ก่อนสิ้นเดือนนี้ครับ
ครับ
อ่าเดือนก่อนสิ้นเดือนนี้ครับ ครับผม
แต่ว่าสมมติว่าตั้งให้
ตามว่าผมดูแล เนาะ
ใช่เพราะว่าผู้นำบ่อนี่เจ้าเจ้าบ้านจะไปเปิ่งไผ่อะเจ้า
ถูกละถูกละ
มันบ่ใจแล้วชนะนะมัน
นี่คือท่านอยู่หมู่หนึ่งนะ
ผมอยู่หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งเนี่ยทำสอบตรงโดยตรงเลยโดนเลย หมู่หนึ่งเนี่ย
สุกอยู่ไหน
มาของสาธุนะ
ใช่ เขาต้องมีรถตักขี้ออกจ้ะ
เพราะว่านี่เขาเป็นส่วนตัวเนาะถ้าเป็นของบริษัทนี่ คือจะยากแบบเดียวกันหมดแหละบริษัทเขาจะมาจัดการถ้าคุณยากบ่ได้คือชาวบ้านเดือดร้อนนี่มีสิทธิ์จะยุบได้
ที่เหมือน
ที่ไม่ยางตาลครับ
ลง ลงฟ้องนี่ก็คือ
ก็ไม่ยางตาลปี
หลังจากกันนี่เสร็จแล้วนี่ก็เอาออกปุ๊บนี่ก็จะต้องมาดูระบบใหม่หมดเลย เจ๊แหมรอบแล้วนี่
ครับผม
เหม็นกันแล้วนะท่าน
บ่อแก๊สมันเสียแล้วก็ตอนนี้ผมเขานัดผมมันที่แปดเนี่ยครับ
ก็แค่เสีย
เออ
มันมันล้มล้มแตกหรือว่าจะได้
มันมันเหมินน่ะนะเนาะมันเขาเดือดร้อนแต่ท่านชาวบ้านนะ
ครับ นะครับ ครับผม
ปัญหาคือโรงของเขานี่มันมัน บ่อยเนาะ
ครับ
น่าเห็น
เข้าไปในหมู่บ้านเนาะ
ครับผม
แล้ว ละเด็กละอ่อนได้หับสูดกินเนี่ยมันเป็นเวลานานก็ทำให้อ่อนติดไข้ติดวัดอย่างไปสปะไม่ได้เลยนะ
ครับผม นะครับ
รักษาบ่ให้หาย
อืม
โอ้ยไงอ่ะเพราะอากาศมัน
ท่านดูของเรา
ครับ
บ่ บริสุทธิ์ อ่า เอา
ก็เดี๋ยว ก่อนสิ้นเดือนนี้ดีขึ้นแน่นอนครับ
ตอนสิ้นเดือน
ครับผม
ก็วันที่สิบแปดนี่
โอ้เหมินน่ะนะครับนะเหมินน่ะ
เออสแปด
อืม
คือมันการจัดการของท่านเนี่ยมัน
เออ อย่างแล้วครับที่เขาหึ้งะนะแต่ปัญหาตอนนี้คือบอกแก๊สมันหัวนะครับ บอกแก๊สมันหัวแล้วช่างที่นัดเข้ามาซ่อมผมเนี่ย มันมาอันนี้อะครับ ตอนแรกนะผมเนี่ยไปรอบละคือว่าบอกแก๊สมันเต็มแล้วผมก็เปิดบอกแก๊สนะครับเปิดบอกแก๊สแล้วที่ไก่ออกนะครับแล้วมันเนี่ยบดีนะ
ที่ไกลในบ่อแก๊สกะ
ตะกอนสะสมบไดครับอ่าอ่าที่มันอันนี้บไดครับ
ในตั้งปืนมันน่ะนะ
มัน
แต่เหมือนเหมือนแต่ได้แต่ที่ท่านไม่ได้ออกอะ
ผมตักออก กะ ผมเพิ่งเอาออกเมื่อประมาณสักเดือนก่อนเนี่ยสองเดือนก่อนเนี่ยพอมันเต็มเนาะ
เออ
ครับผม
แสดงว่ามันมันมีปัญหาระบบมีปัญหาเนี่ยนะ
เออ ไม่ใช่ครับมันสะสมไปอะครับ เวลาเอามักหมุมมันมีตะกอนเข้าไปอะครับ มันบางเปิดบอกแก๊สตักออกแล้วครับ
ที่ว่าที่ว่าท่าน ทีเนี้ย
ตามที่สัญญาที่ของอันนี้เจ้าของอาจารย์ที่เป็นเจ้าของ
อ่า แต่ประมาณ ต้นปีหน้าครับ
เดือนกุมภาพันธ์
ปีเหรอ
ต้นปีหน้าน่ะ
กับปีครับ
ครับผม
ถ้ามันเหม็นอย่างนี้มันจะมันจะบ่
เรียกว่า
อืม
ไหวนะท่านมันจะบ่ถึงนะ
บอกบอกเอ่อเดี๋ยวผมแก้ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมขอแก้ปัญหาเรื่องบล็อกแก๊สให้ก่อนนะครับ
เพราะว่าเพราะเขาอยากจะเพราะว่ามันมันละท่านเนาะ
ครับผม
ท่าน
ตอนนั้นมันก็น่าดีแล้วครับ ตอนนั้นมันก็บ่มีปัญหามันมีปัญหาช่วงตอนที่บล็อก
จ้า มันมันไม่ใช่แบบมีปัญหานะ มันเหม็นอยู่เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงผมติดตามจากก็ผมอยู่ตำบลแม่ยมด้วยนะรับผิดชอบเนี่ย
อ่า
จะได้ยินเสียงสะท้อนมาตลอด
บางวันบางวันกะทั้งวันเลยนะเจ้าตีเหม็น
มันมันตลอดโดยเฉพาะตอนเย็นๆเนี่ยอย่างเนี้ย
ครับครับครับช่วงนี้
ใช่
อ่าครับผม
ตอนที่ลูกหลานไปจะเข้ามาพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่นะ
ตอนเย็นๆเนี่ยผมผมพูดข้อมูลนะ หน้าละออนมันดูหนังสือพิเทอมอย่างพวกเนี้ยมันได้
เอา ครับผมครับผม
บ่เป็นอย่างเดียวเดี๋ยวทั้งเทศบาล
อ่าอ่า
เดี๋ยวถ้ารับ จัดการได้เดี๋ยวผมจะแจ้ง หน่วยงานกับคนร้องกับเจ้าของเนาะ ครับผม ครับผม ตัด สิ่งแวดล้อมเอามาได้เด็ดมันได้ไก่นะมูลหนึ่งมันน่าจะจะถึงนะ
โอ้บ้านผมรุ่นเหนือโรงเรียน
เดี๋ยว
ยังเหม็น
มันถึงท่านนะ
ตอนนี้มัน
อันนี้แต่นะเนี่ย
หลอบแล้วมันหลอบแล้วนี่
มันแต่แต่ละ
เข้าใจครับเข้าใจครับเดี๋ยวจะเร่งมือเลยครับเนาะเร่งเลยครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเจ้าน้องยานี่คือจะถึงสิ้นเดือนเนาะ
อ่าครับ
ถ้าสิ้นเดือนเขาบอกว่านี่แหมันต้องขอประท้วงหำรอบนะเจ้า
ได้ครับได้ครับ
โอเคเนาะ
ผมครับผมครับผม
พอเสาแปดแล้วเพราะตอนนี้คือความเดือดร้อนของชาวบ้านมันหนักเหลือเกินหนักสาหัสเลย
ครับได้ครับ
เนาะ
กลายเป็นว่าลูกลูกเล็กๆแดงต้องไปหาหมอตลอดอ่ะเจ้า
เขาขอขอช่างปื้นมาเขามาแก้ไขให้เขาก่อนด่วน
อ่า
เพราะชาวบ้านเดือดร้อน
ครับผม
ถ้าท่านมาล้อช่างว่าเสาแปดเสาก็นี่มากับวัวมันจะเรียกกับสิ้นเดือนพดเมษาป่ะน่ะ
บอบเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยแค่วันเดียวมันก็แล้ว
กันนั่นน่ะเขาขอแค่วันเดียวขอเขาเขามาก่อนเลยออกการถเขาไปเขาอยู่ไกลที่ไหนก็ออกไป
ตอนนี้ที่หญ้านี่เป็นโดมครับ
ครับผมติดโดม
แล้วก็เวลาปล่อยแก๊สปล่อยจะได้ครับ